สกายเขาทำนี่ของเขาเองเลยนะเนี่ยเรียบร้อยแล้วไหนโชว์แม่หน่อยโชว์แม่หน่อยว้าวสกายทำเองกับมือเลยนะเนี่ย ทากาว
ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องน้องสกายโลแม่วีด้วยครับ
ทำเองดูทำหน้าทำหน้า อยากทำไหนกาวอยู่ไหนกาวกาวนี่กรรไกรอยู่ไหนกรรไกรกรรไกรกรรไกร นี่เยี่ยมเลยกรรไกรอันตรายนะต้องระวังมากๆเลย ต้องระวังโดนมือเลยนะเนี่ยสกายเขาทำ นี่ของเขาเองเลยนะเนี่ย
ดูดิ
ว้าว พวกเราช่วยกันทำหมาป่าอ้าวนมนมนมสนุกไหมช่วยแม่ทำอะไรบ้าง ทากาว ช่วยแม่ทากาวด้วยเยี่ยมเลยมีติดสกอตเทปด้วยใช่ไหม เพราะว่าอะไรแม่ตัดอะไร แม่ตัดเขี้ยวออกไป
เชี่ยอยู่ตรงนี้
เขี้ยวอยู่ตรงไหนเขี้ยวอยู่ตรงนี้ <laughs> คนเก่งของแม่เดี๋ยวไว้วันหลังเราทำกันใหม่เนอะ เรียบร้อยแล้วไหนโชว์แม่หน่อยโชว์แม่หน่อยว้าวว้าวสกายทำอะไรเนี่ยเอาตกเลย หยิบขึ้นมาเร็ว หยิบขึ้นมาเร็ว เสร็จแล้วหมาป่าผู้น่ารัก ชอบไหมครับ อันใหญ่สกายทำเองกับมือเลยนะเนี่ย